รู้สึกคอแห้งไหมครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวจะพาไปกินแตงโมหน่อยนะครับโดยที่จังหวัดพัทลุงครับคุณผู้ชมครับเขาได้มีการจัดงานวันเกษตรและของดีลุ่มน้ำปากพนังนะครับของตำบลแหลมโหนดครับแล้วก็มีการเกิดกิจกรรมเนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมสนุกกันครับ
อ้าวไปค่ะ
ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลแหลมโหนดอำเภอ ตำบลควนขนุนนะครับของจังหวัดพัทลุงทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนางนิสากรวิสิตเสาราชก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานวันเกษตรและของดีลุ่มน้ำปากพนังตำบลแหลมโหนดซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรนะครับให้รู้จักมากยิ่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นปลาชะโอนแตงโมปุ๋ยอินทรีย์ผักปลอดสารพิษครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมในตำบลแหลมโหนดนั่นเองครับภายในงานมีกิจกรรมมากมายครับคุณวรวรรณไม่ว่าจะเป็นการประกวดหนูน้อยปลาชะโอนการแข่งขันจับปลาไหลการแข่งขันกินแตงโมชาวบ้านเนี่ยก็มาร่วมสนุกนะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนด้วยครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรื่องของการแข่งขันกินแตงโมค่ะก็จะมีทั้งวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุมาเข้าแข่งขันค่ะโดยผู้ที่เข้าแข่งขันแต่ละคนเขาก็มีการงัดเทคนิคลีลาการกินแบบไม่ยอมใครกันเลยซึ่งก็ต้องกินแตงโมให้หมดแล้วก็เร็วที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยนะคะเมื่อเริ่มการแข่งขันแต่ละคนต่างก็เร่งกันกินแตงโมจานใครจานมันกินอย่างรวดเร็วบางคนก็จะกินเรื่อยๆบางคนก็จะมีลีลาทีเด็ดด้วยค่ะก็คือกินไปด้วยเต้นไปด้วยก็สร้างความคึกคักความสนุกสนานให้กับบรรดากองเชียร์ค่ะซึ่งก็บอกว่ามามุงดูรอบๆนะคะสนุกสนานมากคุณเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
นี่
รู้สึกหายคอแห้งเลยเดี๋ยวพาไปดูการแข่งขันปลาไหลกันต่อนะครับสำหรับงานนี้ต้องบอกว่านะครับงานนี้เนี่ยสนุกจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ความสนุกสนานในการเชื่อมความสัมพันธ์ความสามัคคีของคนในชุมชนครับซึ่งก็ได้มีการจำลองนะครับเรื่องของการทำสระน้ำเนี่ยอันนี้อยู่แตงโมเลยเดี๋ยวจะไปปลาไหลแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยการนำปลาไหลเนี่ยนะครับภาพปลาไหลคุณผู้ชมครับสระน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยมีสเลนสีฟ้าๆเนี่ยกั้นอยู่นะครับก็
ค่ะ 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 ค่ะไปแล้วคุณไปแล้ว ค่ะ
ใครจับได้นะครับในจำนวนตัวที่มากที่สุดเนี่ยคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะครับให้จับปลาไหลใส่ปี๊บครับคุณวรวรรณใครกลัวปลาไหลก็ห้ามเล่นเด็ดขาดนะสำหรับเกมนี้ทำให้กองเชียร์ครับส่งเสียงสนุกสนานสนั่นหวั่นไหวไปนะครับด้วยความสนุกสนานและก็ขบขันเฮฮานะครับคลายร้อนจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ